สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำคลินิกรักษามีบุตรยาก คลินิกนวบุตรสยามกันค่ะ รับปรึกษาปัญหาภาวะมีบุตรยาก ตรวจเตรียมความพร้อมก่อนแต่งงานและก่อนตั้งครรภ์ค่ะ แล้วฝากครรภ์ด้วยนะ และที่สำคัญเรารับตรวจน้ำเชื้ออสุจิดูความแข็งแรง ความเคลื่อนไหวลักษณะรูปร่างของตัวอสุจิในเพศชายด้วยนะคะ กระบวนการการรักษามี IUI ฉีดเชื้อผสมเทียม 2 IVF ICSI หรือเด็กหลอดแก้ว และตรวจความผิดปกติของตัวอ่อนก่อนย้ายเข้าสู่โพรงมดลูกด้วยนะ แม่ๆท่านไหนที่ตั้งครรภ์แล้วก็สามารถฝากครรภ์ที่นวบุตรได้เลย รับตรวจหลังคลอด ตรวจภายใน ตรวจประจำปี และมีตรวจวัยทองด้วยนะ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ 02-252-5226-9